จากสีกระป๋องแรก จนวันนี้ 50 ปี ที่ TOA สร้างความสุขให้คนไทย ด้วยสีสันนับล้านกระป๋อง และคือ 50 ปีที่ TOA คิดมากกว่าเรื่องสี เราไม่ได้คิดแค่สีทาอาคาร แต่คิดถึงทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ภายใน ต้องทำให้ทุกคนสุขสบาย เราไม่ได้คิดเพียงแค่ผลิตสีเพื่อวันนี้ แต่คิดถึงพรุ่งนี้ ต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น เราไม่ได้คิดเพียงแค่สีที่ให้ความสวยงาม แต่คิดถึงสีที่อ่อนโยนต่อทุกลมหายใจ เราไม่ได้คิดแค่สีที่ทน แต่คิดสีที่ทนสำหรับคนไทยอย่างแท้จริง เราไม่ได้คิดแค่สีเพื่อทุกคนในวันนี้ แต่เราคิดสีเพื่อทุกชีวิตในวันข้างหน้า เราไม่ได้คิดแค่สร้างสีที่มีคุณภาพ แต่เราคิดสร้างคนให้มีคุณภาพ เราไม่ได้คิดเพียงแค่สร้างสรรค์สี แต่เราคิดเสริมสร้างสังคมให้ยั่งยืน เราไม่ได้คิดเพื่อเป็นสีอันดับหนึ่งในประเทศ แต่คิดเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม จนเป็นสีอันดับหนึ่งด้าน Green Technology ในใจคนทั้งประเทศ และเราไม่ได้คิดแค่สีที่ในประเทศยอมรับ แต่ต้องทำให้ระดับโลกยอมรับ และนี่คือ 50 ปี TOA ที่คิดมากกว่าการทำสี และเราขอสัญญาต่อจากนี้ตลอดไป TOA จะไม่หยุดคิดเพื่อเป็นสีสันแห่งความสุขของชีวิตทุกคน